สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกันกับผมอีกแล้วนะครับกับฟุก KR Smart Car นะครับผมวันนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่ครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะครับก็สำหรับคันนี้นะครับผมเป็น Toyota Fortuner นะครับมาในรุ่นของเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด ตัว V นะครับผมเกียร์ออโต้แล้วก็มีเจ้าของเดิมนะครับเขาติดตั้งแก๊ส แอล พี จี มานะครับผมเป็นถังโดนัทอยู่ที่ใต้ท้องนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูกันใกล้ๆนะครับก็สำหรับด้านหน้านี้นะครับก็คือพวกชุดไฟเนี่ยจะเป็นชุดไฟเดิมแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาได้ทำการติดตั้งนะครับผมใส่กันชนนะครับติดตั้งไฟ daylight อ่าอันนี้เจ้าของเดิมเขาใส่ชุดแต่งมาให้นะครับแล้วที่สำคัญคือรถคันนี้นะครับผมเป็นรถเจ้าของเดียวมาเลยเจ้าของเดิมเนี่ยเขาดูแลดีมากนะครับสีนี่ยังไม่เคยเคลมเลยนะครับผมสีเดิมรอบๆคันเลยนะครับก็เป็นรถเจ้าของเดียวมาอ่าโอเคครับเรามาดูกันต่อด้านข้างด้านข้างนี้นะครับก็จะมีเป็นดีไซน์ที่เขาแต่งมานะครับผมก็จะเป็นโป่งล้อนะครับใส่โป่งล้อมาอ่าแล้วก็ส่วนเรื่องล้อแม็กนะครับล้อแม็กนี้จะเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับผมเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบที่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาใส่มานะครับอ่าพวกช่วงล่างพวกอะไรนี่คือยังอยู่ในสภาพดีนะครับผมพร้อมใช้งานอ่าโอเคครับมาดูกันต่อนี้ก็คือเขาก็ใส่แปะสติกเกอร์แล้วพวกนี้นะครับเป็นชุดแต่งรอบๆคันเลยนะครับอ่าแล้วก็มีติดตั้งคิ้วกันศาสตร์นะครับผมติดตั้งคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยนะครับอ่าตรงรุ่นเลยของ Toyota นะครับแล้วก็คือชุดล้อเนี่ยล้อหน้าล้อหลังนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับผมพอเป็นล้อชุดเดียวกันอ่าโอเคครับก็เดี๋ยวมาดูช่วงล่างด้านหลังกันต่อนะครับช่วงล่างด้านหลังนะครับอ่าเดี๋ยวลงดูข้างล่างก่อนเลยนะครับก็จะมีเป็นถังโดนัทนะครับผมอยู่ใต้ท้องนะครับแล้วก็มีก็คือเปลี่ยนโช้คแล้วก็ใส่สเปคอาร์มนะครับให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือเป็นเจ้าของเดิมเนี่ยเขาติดตั้งมาให้นะครับแล้วก็ดีไซน์ด้านหลังก็คือนี่เขาเปลี่ยนเป็นไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายเป็นชุดแต่งอ่าเป็นไฟแต่งนะครับแต่ว่าก็ยังคงเดิมเป็นตัว V เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีเป็นหมวกแก๊ปหลังคานะครับผมด้านบน อ่าโอเคครับก็เดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายให้ดูกันนะครับ ก็สำหรับฝาท้ายด้านหลังนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองแพนมาดูกันใกล้ๆนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นโช้คฝากระโปรงท้ายนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกหัวน็อตต่างๆนะครับผมซีลกาวต่างๆยังอยู่ในสภาพดีนะครับผมรถไม่เคยแกะไม่เคยถอดรับประกันได้เลยว่ารถยังไม่เคยเคลมมาอย่างแน่นอนนะครับ อ่าแล้วก็เบาะหลังอันนี้ก็คือ พับเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนยางอะไหล่นะครับอันนี้เราก็ แถมให้ไปนะครับผมแถมให้กับคุณลูกค้าไป นะครับอ่าแล้วก็มาดูตรงพื้นด้านล่างตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ติดตั้งมาให้นะครับเป็นชุดแต่งรอบคันเลย อ่าสวยมากๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาดูถึงด้านนี้นะครับผมทางด้านนี้แล้วก็ด้านนู้นนะครับก็ชุดแต่งจะเหมือนกันเลยเพราะว่ามันเป็นรถคันเดียวกันนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อนะครับผมโป่งล้อหรือว่าชุดแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาได้ใส่มาให้นะครับก็ เป็นของที่ค่อนข้างมีราคานะครับคุณลูกค้าที่ซื้อต่อไปเนี่ยก็คือไม่ต้องเอาไปแต่งเองแล้วนะครับอ่ะโอเคครับก็สำหรับภายนอกเราก็ได้ดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าเดี๋ยวข้างในจะมีออปชันอะไรกันบ้างนะครับก็ไปดูกันเลย อ่ะโอเคครับมาถึงภายในนะครับผมภายในก็จะเน้นเป็นเบาะหนังรอบคันเลยนะครับสภาพเบาะหนัง อยู่ในสภาพดีนะครับไม่มีรอยย่นไม่มีรอยแตกนะครับผมก็เดี๋ยวเราลองชมกันนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังก็จะมีเป็นแอร์นะครับผมจะมีเป็นระบบแอร์ด้านหลังที่ว่าให้มานะครับสำหรับ ลูกค้าที่นั่งอยู่เป็นผู้โดยสารจะได้ไม่ร้อนนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงขอบประตู ด้านล่างตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเป็นชุดแต่งนะครับผมอาติดไฟ Fortuner เลยนะครับอันนี้สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูตรงซอกประตูนะครับผมตรงซอกประตูแล้วก็ตำแผงประตูด้านนู้นนะครับว่ารถเนี่ยไม่มีเคมไม่มีถอดนะครับผมหัวน็อตต่างๆเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม นะครับแล้วก็ ดีไซน์ตรงแผงประตูนะครับก็จะเป็น มีงานหนังนะครับมีงานหนังตัดเข้ามานะครับแล้วก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมก็จะเป็นลายไม้ ที่ว่าดีไซน์เพิ่มเข้ามานะครับก็จะดูหรู ขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูทางด้านหน้ากันต่อนะครับผม อ่ะโอเคครับก็มาถึงด้านหน้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถเลยแล้วกันนะครับ เครื่องยนต์ฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะครับก็สำหรับคันนี้ รถปี สองพันสิบสี่ นะครับเลขไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ สอง แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะครับอันนี้ก็คือรถเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเข้าศูนย์มาตลอดอยู่แล้วคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับอ่าแล้วก็มาดูกันที่พวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับมี multifunction แล้วก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นะครับตรงนี้ก็เล่นได้เลยนะครับผมมันก็จะเชื่อมต่อกับจอนะครับแล้วก็จะมีเป็นแอร์แบ็ก หนึ่งลูกนะครับที่อยู่ด้านนี้แล้วก็อีกลูกหนึ่งจะอยู่ด้านฝั่งคนนั่ง นะครับ อ่าแล้วก็จอนะครับผมจอเนี่ยก็จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับเป็นจอทัชสกรีนหรือว่าเลือกโหมดตรงนี้ก็ได้นะครับที่สำคัญคันนี้มีระบบนำทาง Navigator ด้วยนะครับแต่ว่า Map Card นะครับเราเก็บไว้ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้าจะได้รับก็ วันที่คุณลูกค้าได้รับรถออกไปนะครับเราก็จะนำการ์ดนำทางมาใส่ให้ นะครับแล้วก็เรื่องแอร์แอร์นี่ก็จะเป็นแอร์สามารถปรับ auto ได้หรือว่าจะปรับ manual ได้เลยนะครับเลือกอุณหภูมิ ปรับโหมดต่างๆได้หรือว่าจะกด auto เองก็ได้เลยนะครับ อ่า มาดูด้านล่างกันต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบแก๊สที่ว่าเขาติดตั้งมานะครับอันนี้ก็เป็นช่องเสียบสาย ยู เอส บี อะไรต่างๆนะครับ อ่ามาถึงโซนกลางนะครับผมระบบเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้ตามที่แจ้งเลยนะครับอันนี้ก็คือเนี่ยเป็นชุดแต่งที่เขาแต่งมาเลยนะครับทุก รายละเอียดยิบย่อยนะครับเขาก็ได้ทำการแต่งมาให้ นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับผมเดี๋ยวด้านนี้ก็จะมีเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมที่อยู่ทางด้านนี้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็ส่วนชุดควบคุมไฟฟ้านะครับผมก็จะอยู่ทางด้านตรงนี้ นะครับ อ่าชุดควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับจะอยู่ทางด้านนี้เลย นะครับ อ่า โอเคครับผม อ่าแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตดับรถนะครับเดี๋ยวให้ดูกุญแจกันนะครับ สำหรับกุญแจคันนี้นะครับเจ้าของเดิมมีเขาให้มาครบเลยนะครับมีกุญแจหนึ่งลูกสองลูกสามลูกแล้วก็สี่ลูกนะครับผมกุญแจครบเลยนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับภายในก็ เท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องยนต์กันต่อนะครับว่าจะสวยและอยู่ในสภาพดีขนาดไหนครับไปกันเลย อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องยนต์กันต่อ เดี๋ยวให้กล้องเข้าดูที่เครื่องใกล้ๆได้เลยนะครับ ก็สำหรับเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผม สองพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับอันนี้ก็จะเป็น เอ่อพวก ระบบแก๊สนะครับผมที่ว่าเขาติดตั้งมานะครับส่วนเรื่องเครื่องยนต์เนี่ย ลูกค้าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเข้าศูนย์ตลอดนะครับเข้าศูนย์ตลอดคุณลูกค้าก็หายห่วงได้เลยนะครับเรื่องการซ่อมบำรุงต่างๆนะครับก็สามารถใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับผมแล้วก็มาดูตาม คานหน้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นคานหน้านะครับหรือว่าแก้มด้านข้าง นะครับผม แก้มด้านข้างนะครับก็จะ ยังไม่มีรอยชนรอยเคมนะครับอันนี้ก็เป็นน็อตเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะครับ อ่าส่วนอันนี้ก็คือเป็นชุดเกี่ยวกับระบบแก๊สนั่นเองนะครับที่ได้แจ้ง อ่าแล้วก็มาดูแผ่นเพจนะครับผมแผ่นเพจอันนี้ก็อยู่ในสภาพเดิมนะครับอยู่ในสภาพเดิมเลยนี่ อ่าโอเคครับ ก็โดยรวมก็คือ สวยนะครับผมรถคันนี้สวยมากเลยเจ้าของเดิมเอ่อ เขาใช้รถแบบรักษามากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ อ่ะก็ฝากกันไปด้วยนะครับคุณลูกค้าสำหรับ Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี Gear Auto นะครับปี สองพันสิบสี่ ติดแก๊ส แอล พี จี นะครับผมเป็นถังโดนัทอยู่ใต้ท้องสำหรับคันนี้ก็อยู่ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วน สำหรับท่านใดที่ว่าสนใจเป็นคันไหนนะครับก็โทรเข้ามาได้หรือว่าคอมเมนต์หรือว่า แอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับผมเราก็มีรถให้เลือกอีกมากมายนะครับแล้วก็รบกวนคุณลูกค้านะครับผมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ของเราให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนั้นเราจะมีรถอะไรมารีวิวให้ดูก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ